สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถยนต์มือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องน้ำหนึ่งด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมารีวิว ให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ และคลิปนี้ค่ะ เป็นรถอีกหนึ่งคันที่การันตีสภาพเดิม ตัวเครื่องตัวถังเดิมๆเล่มไม่มีชำรุดสูญหายไม่มีกลับสีนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios 1.5J ปี 2011 ลากจดปี 2012 คันนี้นะคะเป็นรถบ้านนะคะ เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ปี 2011 จดปี 2012 นะคะ คันนี้ลูกค้าท่านใดที่อยากผ่อนสบายๆนะคะ เครื่อง 1,500 ประหยัดน้ำมันอะไหล่หาง่าย ศูนย์บริการมีเยอะมากๆเลยนะคะ คันนี้ผ่อนสบายๆ ผ่อนเริ่มต้น 4,000 คันนี้เป็นตัว J นะคะ สีขาว เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคันเลยค่ะ มาเริ่มจากด้านหน้าค่ะนะคันนี้นะคะเป็นโฉม generation ที่2นะตัวนี้ในส่วนของไฟหน้าค่ะนะคะได้เป็นไฟ multi-reflector มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า รุ่นนี้เป็นรุ่น J พิเศษได้ไฟตัดหมอกมาละ1นะคะ แต่ว่าในส่วนของแม็กแล้วก็ยางค่ะ ได้เป็นล้อกระทะนะคะ แบบมีฝาครอบ นี่ให้ดูใกล้ๆค่ะนะคะได้เป็นล้อกระทะแบบมีฝาครอบค่ะนะคะคันนี้ ในส่วนของยางนะคะ ยางเดี๋ยวตรงนี้นะคะ มีการเปลี่ยนยางให้เนาะเพราะว่ายางสภาพไม่ได้ละนะคะ เป็นยางมิชลินก็จริงค่ะ แต่ว่าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมีการเปลี่ยนยางให้นะมีการเปลี่ยนยางให้นะคะ ได้เป็น แม็กนะคะนี่ ได้เป็นล้อกระทะนะคะ แบบมีฝาครอบให้ทั้ง เนี่ยค่ะสี่ล้อเลยนะคะกระจกมองข้างค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะอยู่ใกล้ๆกับซุ้มล้อ แล้วก็ที่เปิดด้านนอกค่ะนะคะ สีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีเบ้าเสียบกุญแจตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาดูภายใน นี่ ภายในคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นตัว J ก็จริงค่ะนะคะ เป็นตัวเริ่มต้นปกติแล้วจะได้เป็นเบาะผ้า คันนี้พิเศษได้ไฟตัดหมอกมานะคะ แล้วก็กระจกมองข้างนี้ก็ติดแบบพิเศษมาให้ด้วย แล้วก็ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะเดี๋ยวสตาร์ทรถนะคะ ให้ดู นี่ มาดูไฟเลี้ยวกันดีกว่า นี่ค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะติดทั้งนี่ค่ะ เห็นไหมตรงไฟหน้านะคะ ตรงใกล้ๆกับซุ้มล้อนะคะ แล้วก็ตรงกระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยนะคะ คันนี้ก็มีการตกแต่งมาให้นะคะ เป็นตัว J นะคะ ได้เป็นเบาะหนังมานะคะ เบาะหนังตึงๆแบบนี้เลยผ่อนสบายๆค่ะ เบาะหนังนี้คือดูแลรักษาง่ายนะคะ ได้เบาะหนังสีดำด้วยเดี๋ยวปิดไฟเลี้ยวนิดนึงค่ะนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย power 3 ก้านนะเป็นพวงมาลัย power 3 ก้านนี่ แอร์นะคะจะเป็นแบบ ทรงกลมนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำ กระจกค่ะเป็นกระจกไฟฟ้าฝั่งคนขับเป็นออโต้นะคะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะก็จะเป็น พับมือนะคะเป็นแมนนวลนะคะแล้วก็ปรับระดับตรงนี้ นี่ในส่วนของด้านในนะแล้วก็หน้าปัดหน้าจอนะคะจะอยู่ตรงกลางเลขไมล์ค่ะไมล์อยู่ที่ 159,000 รถ 12 ปีถือว่าไมล์น้อยมากๆค่ะถ้าเฉลี่ยก็ตกปีละประมาณ 13,000 ตกเฉลี่ยเป็นเดือนตกเดือนละ 11,000 ถ้าเฉลี่ยเป็นวันนะคะขับวันละประมาณ36 กิโลเองนะคะถือว่าขับแถวบ้านนะคะขับแถวบ้านไม่ไกล ถือว่ารถไมล์น้อยนะคะถือว่าไมล์น้อยเลยแล้วก็คอนโซลนะคะนี่ไอ้ตรงด้านหน้านะคะก็หน้าปัดรุ่นนี้นะคะหน้าปัดจะอยู่ตรงกลางนะคะก็รองรับค่ะ CD FM AM นี่เห็นไหมแอร์จะเป็นแบบหมุนอนาล็อกนะคะแล้วก็เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ อัตโนมัติเนาะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะนะคะเบรกมืออยู่ตรงกลางค่ะคอนโซลด้านหน้านี่เลยนะคะแล้วก็มาดูราคารถตรงนี้ค่ะคันนี้เป็น Toyota Vios 1.5J เป็นตัวเริ่มต้นราคาตั้งขาย 219,000 นะคะใหม่ 159,000 นี่ค่ะตรงตามตรงนี้เลยนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะอยากได้รถผ่อนสบายๆนะคะคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันเลยนะคะกระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงค่ะนะคะแล้วก็ที่บังแดดตรงนี้ มีไฟตรงกลางนะคะมีไฟตรงกลางห้องผู้โดยสารนะคะแล้วก็มีไฟอ่านแผนที่ด้านหน้า ที่บังแดดนะคะไม่มีกระจกเนาะแล้วก็เพดานโปร่งโล่งสบายเลยนะคะ นี่ให้ดู ลูกค้าท่านใดนะคะมองหารถผ่อนสบายๆคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันค่ะตอบโจทย์มากๆเลยนะคะก็ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้านในเป็นเบาะหนังมีไฟตัดหมอกให้ด้วยคุ้มสุดๆเลยนะคะมาดูด้านหลังค่ะนี่เลยนะคะมีกระเป๋าใส่เอกสารนะคะทั้งสองเบาะเลยทั้งเบาะผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่ค่ะสภาพเดิมสวยจริงๆนะคะลูกค้าท่านใดสนใจอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถโทรสอบถามเข้ามาได้ที่ 096-198-4963 นะคะย้ำนะคะ 096-198-4963 ค่ะนี่นะคะก็เป็น ล้อกระทะเนาะเดี๋ยวพาไปดูนะคะด้านหลังกันบ้าง มา พา ดูทั้งหมดเลยนะคะ นี่ ดูด้านหลัง เปิดเมื่อกี้เปิดห้องเก็บสัมภาระนะคะมาดูห้องเก็บสัมภาระภายในกันค่ะ นะคันนี้ห้องเก็บสัมภาระกว้างนะคะก็ถือว่ากว้างมากๆเลยรุ่นนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งรุ่นค่ะที่ออกมาแรกๆนี่คนนิยมเยอะมากๆเลย ได้เป็นล้อนะคะ ยางอะไหล่นะแล้วก็นี่ รอยนะคะเมคอาร์ตนะคะหรือว่าซีลซิลิโคนสีขาวไข่ไก่ ให้ดูตรงนี้ เนี่ยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมผ่อนสบายๆเลยนะคะ สีขาว คาน ด้านหลังรอยเมคอาร์ตนะคะแล้วก็ในส่วนของน็อตต่างๆเนี่ยค่ะ โตโยต้านี่ก็คือ เดิมๆนะคะเดิมๆนี่ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นฝาท้ายเดิมนะคะก็อาจจะมีการเก็บรายละเอียดบ้างเล็กน้อยค่ะแต่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนเราการันตี สภาพเดิมนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะคะคันนี้เนี่ยค่ะติดเซ็นเซอร์ถอยเวลาถอยใกล้จะ ชนสิ่งของเขาก็จะมีสัญญาณเตือนเนาะเนี่ยค่ะเป็นรุ่นตัว J นะแล้วก็สัญลักษณ์ Vios นะคะ นี่คือด้านท้ายมาดูด้านล่างกันบ้างก้มต่ำกันสักนิดนึงค่ะ ลูกค้าท่านใดเข้ามาสนใจเข้ามาสอบถามดูรายละเอียดได้ก็โทรมาได้เลย 0961984963 เข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 โทรมาหาน้ำหนึ่งได้เลยเข้ามาหาน้ำหนึ่งได้เลยค่ะนะคะคันนี้ Toyota Vios 1.5 ตัว J ตัวเริ่มต้นนะคะได้เป็นเบาะหนังเข้ามาไฟตัดหมอกกระจกมองข้างนะติดเพิ่มเติมให้นะแต่ว่าจะได้เป็นล้อกระทะนะคะคันนี้อันนี้น้ำหนึ่งเปิดในส่วนของ นี่นะคะก็รองรับ E20 91 ค่ะนะคะในส่วนของชนิดเชื้อเพลิงกระจกเดิมนะคะกระจกเดิม นี่ภายใน เนี่ยค่ะได้เป็นเบาะหนัง มาดูในส่วนน็อต ประตูนะคะสภาพเดิมสวยจริงๆนะคะรอยเมคอาร์ตเดิมๆนะคะนี่ อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนก็โทรสอบถามแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ มาดูฝั่งนี้กันคันนี้เป็นรถบ้านค่ะนะคะเป็นรถบ้าน นี่นะคะ ตัวน็อตต่างๆแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีที่วางแก้ว นี่ก็คือที่ใส่เอกสาร มีกุญแจมาให้ด้วย เนี่ยค่ะคอนโซลด้านหน้า ไมล์นี่ถือว่าน้อยนะคะไมล์น้อยมาดูฝั่งนี้อีกอันนี้เมื่อกี้น้ำหนึ่งเปิดฝากระโปรงไว้นะคะ Toyota Vios 1.5J ตัวเริ่มต้นปี 2011 ลากจดปี 2012 นะคะให้ดูฝั่งขอบประตูฝั่งนี้อีกรอบเมื่อกี้ไม่ได้ให้ดูเนาะเดี๋ยวจะหาว่าไม่พาดูรอบคันนะคะนี่ค่ะ อ่ะ ฝั่งนี้ รอยเมคอาร์ตด้านในเห็นไหมตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดิมๆนะคะ สภาพเดิมสวยเลย ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกเดิมเนี่ยค่ะ กระจกเดิม กระจกเดิม มาดูฝั่งนี้กัน เนี่ยค่ะ ร่องรอยเมคอัพเดิมๆ สภาพเดิมสวยเลย นี่ 0961984963 ค่ะ ราคา 219,000 ไมล์ 159,000 ถือว่าไมล์น้อยมากๆนะ เฉลี่ยเป็นเดือนตกเดือนละ 36 กิโลนะคะ ถือว่าระยะทาง คุ้มสุดๆค่ะนะคะ ใช้น้อยมาเริ่มจากฝากระโปรงกันดีกว่านะคะ นี่กระโปรงฝากระโปรงด้านหน้าก็มีตาโตโยต้านะ ฝากระโปรงเดิมมอกอยู่ครบค่ะนะ สติกเกอร์เดิมจากโรงงานค่ะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะ รอยเมคอัพต่างๆ นี่ เนี่ยค่ะ น็อตนะคะ สภาพเดิมสวยเลย นี่ค่ะ ตัวปั๊มต่างๆ เบ้าโช้คนี่นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง VVTi นะคะ 4 สูบ ก่อนปล่อยนะคะ เราก็จะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ดูในส่วนของของเหลวให้ นี่ อันนี้คือห้องเครื่องด้านหน้า เครื่องกำลังทำงานอยู่ สตาร์ทรถอยู่นะคะ ไม่มีเครื่องสะดุดนะคะ คันนี้ นี่เลยนะคะ สภาพเดิมสวยจริงๆ Toyota Vios 1.5J ปี 2011 ลากจดปี 2012 นะคะ เป็นตัว J ตัวเริ่มต้นนะคะ ระยะทางการใช้งาน 159,000 นะ ถ้าเฉลี่ยเป็นปีตกปีละ 13,000 เฉลี่ยเป็นเดือนตกเดือนละ 1,100 กิโลนะคะ ถ้าเฉลี่ยเป็นวันนะคะ ขับวันละประมาณ 36 กิโล ถือว่าวิ่งแถวแถวบ้านนะคะ ถือว่าไม่น้อยค่ะ ราคาตั้งขาย 219,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,000 ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจ โทรสอบถามรายละเอียดเช็คเครดิตได้ 0961984963 หรือ 0954864565 เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ